สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจี Channel สองด้วยครับผม เข้ามาแล้วถอดรองเท้าด้วยนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านตาเสานะครับ พี่น้องพามาชมทีมงาน หนังกลางแปลงของเท่าแก่จันนะ บิ๊กทวีชัยภาพยนตร์ครับผม อ่ะเดี๋ยวโอ้สวัสดีครับผม YouTube ชื่อดังจากอำเภอกระสัง <laughs> เออ
คนนี้ชอบฤทธิ์ครับ
เอ้ยโอ้นี่เท่าแก่สวัสดีครับผมนะสวัสดีทีมงานทุกๆท่านด้วยละกันครับผม มือชายอาบน้ำด้วยนะครับผมโอ้ถอดรองเท้าอีก <laughs> นะ
เอาแล้วโจรมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้นี่
เอนะ
อ่าแปลงร่างหรือนั่นหน่อย
อืมนะ นี่ครับผมบรรยากาศวันนี้เป็นทางเข้านะครับผมหันหน้าไป ทางทิศใต้ครับผม บรรยากาศนี่ครับผม โอ้พ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะเลยครับผมวันนี้ สวยงามครับ วันนี้มีของเล่นใหม่นะครับผมในส่วนของตู้เสียงกลางนะฮะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมแต่ข่าวว่าจะทำ surround หรือเปล่าเอ๊ะจริงไหม <laughs> นะฮะอ่ะรอชมแล้วกันครับผม นี่ครับผมติดตั้งตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับตอนนี้ รอแค่ช่วงพิธีการครับพี่น้องตอนนี้ก็ ทางไงเริ่มทะเลเอ้ยบาทรอจะนับเลยนี่ครับผม จอขนาดสิบแปดเมตรครับ ตู้เสียงกลางเอามาเพิ่มครับผมนะฮะเสียงกลางสิบสองนิ้วนะครับผมเพิ่มความ ฟังสบายหูขึ้นมาอีกสี่ใบครับผมต่อข้าง อันนี้ก็จะเป็นเสียงกลางนะฮะชุดหน้าขาว นะครับเบสก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วของ เอส เอ ครับผม บีมสี่ตัวด้านหน้าครับวันนี้ วันนี้อยู่บ้านตาเสาเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเมษายนปีหกห้าครับผม บรรยากาศงานฉลองอัฐินะครับ เจ้าภาพ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็เลยได้มา รับใช้ในวันนี้นะครับอยู่กับทีมงานทวีชัยภาพยนตร์ครับนู่นครับผมทีมงานอยู่ด้านหลังครับ บรรยากาศวันนี้ก็อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูขุมพลังที่เอามาขับเสียงกลางหน่อยสวัสดีครับผม เออนะฮะพนักงานรูปหล่อวันนี้ ใส่เสื้อสวยเลย <laughs> นะ อันนี้ก็จะเป็นแท่นฉายนะครับผมใช้ stand เป็นรถ Ford Ranger เลยนะครับผม นี่นะฮะ ไม่ต้องยากเลยครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่คุมมิกเซอร์นะครับ ตัวที่จะมาขับในส่วนของ อ่าเสียงกลางก็จะเป็นเมกาเก้าศูนย์สอง Pro นะครับตัวนี้จะขับเสียงกลาง ข้างละสี่ใบนะครับอันนี้ที่เอามาเพิ่มนะครับผม ส่วนขุมพลังที่จะขับเบสก็จะเป็น ที ห้าพันห้าร้อย นะครับผม นี่นะฮะ อ๋อนี่ เอฟ ซี ป่ะนี่โอ้สวัสดีด้วยครับผม โอ้นะฮะนี่ครับผมแฟนพันธุ์แท้เลย เออครับผมเออเมียตะมุกเออเมียตะมุกเมื่อสะเบิมสะเบิมเลยไงเนี่ย <laughs> นะฮะ อันนี้บ้านบ้านตะเสานี่ขึ้นตำบลอะไรครับ
ห้วยราช
ตำบลตะเสาใช่ไหมอ๋ออำเภอห้วยราชเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นงาน
FC ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
ติดตามติดตามติดตาม
บาทบาทโอ้ออกกุลเนอะบาท ครับผมสมอยกระดอเวงกระดอกเลยเนอะบาท <laughs> นะ นี่ครับผมวันนี้พื้นที่ครับผม โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดเลยครับผมมาเจอทีมงาน เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ <laughs> ทักทายภาษาเขมรเลยเออ ว่ามึงจะนับเลยมือมองปูนเว้ยนะครับ วันนี้พื้นที่สวยครับผมเจ้าภาพเคลียร์ให้แบบเรียบร้อยเลยนะครับงานจะมีสองคืนนะครับพรุ่งนี้ มีลิเกชาตรีด้วยนะครับ เจ้าเลยบัตรปองปูนนะได้ชอบกันตรีมโอ้ชอบลิเกเนอะบัตร นี่ครับผมทางด้านแสงก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับผมบรรยากาศตอนนี้ รอพิธีการเสร็จก็จะเริ่ม sound check นะครับผม beam ด้านหน้า ข้างละสองครับพี่น้องนะฮะเพิ่มเสียงกลางเข้ามาอีกสองครับผมโอ้แจ๋วเลยครับ ส่วนเครื่องปั่นไฟนี่ครับผมของทีมงาน นะฮะของเราใช้เป็น สองร้อย เอ็น อี เอส นะครับผมนี่นะฮะทีมงานทวีชัยโปรโมชั่นนะฮะโคกเพชรเสม็ดบุรีรัมย์ แก้วเลยนะฮะ วันนี้ beam ลงไม่หมดนะครับผมนี่ beam ทั้งหมดจะข้างละสี่นะครับแต่วันนี้ลงแค่สี่ตัวก็พอ นะครับผมพื้นที่วันนี้ก็ ล่อแต่บองปูนนะฮะนี่นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับมีงานมีการติดต่อกันได้ครับผมราคาย่อมเยาไปใช้ได้ทุกจังหวัดขอแค่ ตกลงราคากันได้เออนี่ครับผมมือ sound engineer ของแท้ <laughs> เจียนั่งไงในดาวโอ้ยนี่ปกติมันดาวแต่นั่นนี่ <laughs> นะ นี่นะครับมีเสียงกลางเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผม อ่ะผมเอามาให้ชมนะครับจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจในการจัดจ้างนะครับส่วนหน่วยทวีชัยนี่ก็ ผมจะเป็นคนเปิดเพลงนะฮะหรือว่าที่พี่น้องเรียกว่า ดี เจ นะฮะเออนะครับถ้าชื่นชอบหน่วยทวีชัย อยากให้ผมไป เปิดเพลงให้ก็ติดต่อ สอบถามกันมาได้นะครับกับเท่าแก่ทวีชัยโปรโมชั่นนะครับผมจอมีใหญ่สุดขนาดยี่สิบสองเมตรนะครับผมแต่วันนี้ลงแค่ สิบแปดเมตรครับพี่น้องเพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งนะครับผมหน้านี้ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงพายุฤดูร้อนนะครับสิบแปดเมตรก็พอนะครับผมกำลังสวยเต็มพื้นที่ด้วยถ้ายี่สิบสองนี่ก็อาจจะไม่มีพื้นที่ให้แม่ค้าลง นะครับก็ เอาพื้นที่ที่เจ้าภาพ เคลียร์ให้แล้วกันนะครับนี่ตู้เบสนะครับพี่น้องเป็นตู้ เอส เอ แบรนด์นะครับผม นี่นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโอ้สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดอกนะฮะก็จะใช้เป็นแบรนด์ของ บี ที นะครับผมโอ้เสียงกลางครับ ใช้ truss สองตัวเลยครับผมไฟแสงสีเสียงไม่ต้องห่วงครับผม รอบจอข้างจอดูรถหน่วยครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของรถหน่วยนะครับผมนี่นะฮะรถหน่วยก็จะเป็นทวีชัยซุปเปอร์บิ๊กโปรโมชั่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด สอง เก้า สี่ ครับผม ท่านเจ้าภาพมีงานอยากไปประดับงานรับประกันครับผม นะฮะคุ้มค่าเงินที่ท่านจ้างแน่นอนครับผมนะฮะส่วนเรื่องราคาย่อมเยาวแน่นอนนะฮะ ต้องสอบถามราคากันเอาเองนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับการ safety ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่นะฮะ ปัก มือค้ำเหล็กค้ำอย่างดีให้เลยครับผม สลิงอย่างแน่นหนาเลยครับอ่ะตอนนี้พี่ๆก็เตรียมที่จะขึ้นจอละ นะครับผมตอนนี้อุปกรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับรอแค่จออย่างเดียวกับเวลาที่จะ sound check นะครับตอนนี้ก็ รอพิธีการเสร็จก็พร้อมลั่นเลยนะครับผม นี่นะฮะสวยงามครับวันนี้ สวยครับพี่น้องนะรับประกันเลยครับมีงานมีการติดต่อได้ครับผมราคานี่ไม่ต้องห่วงครับ นะฮะคุณภาพเกินราคาแน่นอนนะฮะกับทีมงานของเท่าแก่จัน บิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นนะครับผม พี่น้องท่านใดที่อยากให้ผมไปเป็นดีเจนำเออติดต่อมาเด้อ <laughs> นะฮะผู้ใดอยากให้ผมไปเป็นดีเจนี่ต้องติดต่อหน่วยนี้นะครับผมอืมนะฮะถึงจะได้ผมไปด้วยใช่ไหมพี่น้องนะฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับกับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมแล้วกัน นะหนังอีสานบ้านเรานะครับวันนี้อยู่ที่บ้านตะเสาครับผมนะตำบลตะเสาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ในงานฉลองอัฐิ นะครับอ่ะตอนนี้พี่ๆเตรียมที่จะเอาโจขึ้นแล้ว เออไงในบ้านคงเล่นทำไมติด เออ นะสาวๆจะมาไหมนี่คืนนี้นี่ <laughs> นะ เอฟ ซี เอฟ ซี บ้านด่านนะมันรู้ข่าวหรือยังนี่ <laughs> ฮะ เออนะ <laughs> เอบ้านสามแบงมานั่นนี่เห็นวีโก้วนหลายรอบอยู่นะนี่ <laughs> เออนะฮะฝากไปถึงน้องๆ เอฟ ซี ที่อยู่บ้านด่านด้วยนะทีมงานคิดถึง <laughs> เออระแระทีมงานนี่สรูนะเออเออนั่นนั่นนั่นโดยเฉพาะนั่นนะเสื้อลายทหารนะเออกางเกงทหารนี่ ฮะอ๋อดีเจเป็นคนดีครับผมโอ้แค่นี้แหละครับปิดคลิปแล้วเดี๋ยวความลับจะแตก